เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูกิจวัตรประจำวันในวันที่ 5 เนาะ ก็เป็นวันที่เราจะต้องกดลอตเตอรี่ แล้วก็ไปรับลอตเตอรี่ด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ก็อันนี้ก็คือเดินทาง 7:28 นาทีเนาะตอนนี้ อันนี้ก็เดินทางไปอำเภอเพื่อไปไปรษณีย์เนาะเพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่ที่นั่น โอเค อันนี้นะคะก็อยู่ระหว่างขับรถก็จะเป็นเวลา 7 โมง ถ้า 7:30 เขาจะเปิดให้กดลอตเตอรี่เนาะ 1 คนกดได้ 1 กล่องคือ 5 เล่มค่ะ แล้วก็รอเวลา พอถึง 7:30 ปุ๊บ เราก็จะทำการเข้ากดสั่งซื้อลอตเตอรี่นี่นะคะ แล้วก็ทำการใส่รหัสของเราไป อันนี้ก็จะกดลอตเตอรี่วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็กดอีกรอบนึงก็วันที่ 20 กับ 21 นี่นะคะ พอกดออกแล้วเขาก็จะส่งข้อความ SMS นะคะ มาให้ว่าท่านได้รับสลาก 5 เล่ม เขาก็จะตัดเงินของเราในธนาคารเรียบร้อย ก่อนที่เราจะกดลอตเตอรี่ได้คือกดวันที่ 5 เนาะ เราต้องมีเงินในบัญชีก่อน คือก่อน 1 วันก็คือวันที่ 4 ก่อนเวลา 18 นาฬิกา เราต้องเอาเงินเข้าไว้แหละ พอวันที่ 5 7:30 เราก็จะทำการกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เดินทางไปรับลอตเตอรี่ เพื่อจะเอามาขายในวันถัดไปเป็นงวดวันที่ 16 เนาะ เนี่ยค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆ ก็ถึงอำเภอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเนาะ ก็อยู่เรณูนคร ก็จะเป็นโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล ตอนนี้เด็กๆก็เหมือนจะมาโรงเรียนกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ หรือว่ายังไง หรือว่ารับวัคซีน นี่นะคะ เด็กก็จะต่อแถวกัน แต่ก่อนก็เรียนที่นี่เหมือนกันนะคะ เป็นศิษย์ที่นี่เหมือนกัน <laughs> โอเค เดินทางต่อ ยังไม่ถึงไปรษณีย์ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆเนาะ เพราะว่าไปรษณีย์เขาก็เปิดนู่นอะ8 โมงครึ่ง เผื่อจะได้รับ เดี๋ยวก็จะพอไปถึงแล้วก็จะพักหยุดคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรที่จะแนะนำก็จะ อัดคลิปต่อนะคะ ใกล้จะถึงละอีกนิดนึง ถ้าใครอยากกดลอตเตอรี่ก็คือต้องมีโควต้านะคะ เดี๋ยวต้องรอดูประกาศทางไอ้ สำนักงาน ทาง ฉลากอะค่ะ ติดตามในเว็บไซต์เลย เดี๋ยวเขา จะลงประกาศว่าให้เราไปลงชื่อได้ เขาจะคัด เอากี่คนอะปีละไม่กี่คนเอง ถ้าเราโชคดีดวงดีเราก็ได้ โชคไม่ดีดวงไม่ดีก็ไม่ได้ ก็ต้องลงไปเผื่อได้ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใคร อยากสอบถามอะไรก็ลงข้อความไว้ก็ได้ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ อันนี้ก็ถึงไปรษณีย์แล้วเนาะ นี่เลย เราก็จะมารับลอตเตอรี่ที่นี่เลย แต่เรามาเช้าวันนี้ เราก็ต้องรอ ดูซิว่ามีใครมาบ้างหรือยัง ยังไม่มีเลย <laughs> เพราะเรามาเช้ามาก แต่ก่อนก็ไม่ได้มาเช้านะคะ คือมาสายเกือบเขา จ่ายลอตเตอรี่แล้วถึงมา แต่วันนี้คืออยากอัดคลิปก็เลย มาเช้าหน่อย โอเค ถึงแล้วเราก็ต้องไปดูรายชื่อนะคะ ว่าชื่อเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่หมายเลขอะไร เราก็ต้องจดใส่กระดาษ พอถึงเวลาเราก็ไปยื่นกระดาษใบนั้นพร้อมกับบัตรประชาชน นะคะ ก็จะติดทางไปรษณีย์ก็จะติดรายชื่อไว้ให้เรา แบบเนี้ย โอเค เราก็จะหารายชื่อของเราก่อนว่าอยู่หน้าไหน ก็หาไปเรื่อยๆ คนเยอะ เยอะเหมือนกันนะ คนที่ได้ก็ บรรยากาศก็เช้าๆ ยังไม่มีใครมา เพราะว่ามันเพิ่ง7 โมงกว่า 7:40 50 ถ้าใครสนใจอยากขาย ก็ ลองติดตามหน้าเว็บไซต์เขาดูนะคะ เผื่อเขาลงว่าจังหวัดนี้เปิดแล้ว จังหวัดนี้ยังไม่เปิดอะไรเงี้ย เราก็ ติดตามข่าวสาร อันนี้คือได้มาแล้วนะคะ หมายเลขเราชื่อเรา เราก็จด 8/4 อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะ <laughs> โอเค เราก็จะต้องไปนั่งรอ โอเค แล้วก็ต้องไปนั่งรอต่อ นี่นะคะ หมายเลขที่เราจด แล้วก็พร้อมบัตรประชาชน อันนี้เป็นเวลา ที่ไปรษณีย์เขาเปิดแล้ว เราก็ต้องมาต่อคิว เพื่อที่จะรอรับลอตเตอรี่ โอเคนะคะ อันนี้นะคะเราได้มาแล้วเนาะ ที่ได้2กล่องแบบนี้คือเรากดได้2อันนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมาตอบให้ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีคนสนใจเยอะๆ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปที่ละเอียดกว่านี้ แล้วก็ แนะนำเยอะกว่านี้ให้นะคะ อันนี้คือ แนวทางก่อนว่า มีใครสนใจหรือเปล่า ถ้ามีใครสนใจเยอะๆ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ใหม่ แนะนำตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าจะทำยังไงถึงจะมีโควต้าเพื่อที่จะมาขายลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็แนะนำวิธีการกดด้วย โอเค ขอบคุณมากนะคะ